ขณะนี้ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2559 นะครับ เวลา 7:15 นะครับ หมอกลงที่จังหวัดเลย มากเช่นเคยนะครับ ก็อุณหภูมิลดลงนะครับ 20 องศานะครับ ก็ เข้าสู่หน้าหนาวอย่างที่แท้จริงแล้วนะฮะ เพราะท้องฟ้ากลางวันโปร่งนะครับ ตอนเช้าหมอกลงอากาศเย็นลงทุกวันนะครับ ใครที่จะไปเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ ก็ จัดตารางทริปนะครับ เพราะ อากาศปีนี้ มีทั้งหมอกทั้งอากาศเย็นนะครับ ก็น่าจะ หนาวนะครับ ครับจบคลิปเพียงแค่นี้